ข่าวนี้สายเขียวอาจจะไม่ถูกใจนะครับเมื่อตำรวจไซเบอร์ซ้อนแผนจับกุมพ่อค้าขายกัญชาทางออนไลน์พบว่าทำมาเป็นปีแล้วขายกัญชาจนเป็นเศรษฐีคุณผู้ชมเพราะว่าเงินเนี่ยสะพัดในบัญชีกว่า สามสิบ ล้านบาทต่อปีครับ เรียกว่าจับได้คาหนังคาเขาเลยนะครับสำหรับพ่อค้าขายกัญชารายนี้ที่ถูกตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีรวบตัวพร้อมกับของกลางเป็นกัญชาที่จะจัดส่งให้ลูกค้าผ่านทางบริษัทขนส่งเอกชนชื่อดังสาขาบางบอน จุดจบของพ่อค้ากัญชารายนี้เกิดขึ้นหลังจากตำรวจไซเบอร์แกะรอยจนพบว่านายณัฐพงษ์มนูญสรานอายุ สี่สิบสาม ปีเปิดบัญชี Facebook ขายกัญชาครับโดยให้ลูกค้าเนี่ยโอนเงินไปให้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะส่งสินค้าผ่านทางบริษัทเอกชนแห่งนี้ ครั้งนี้เนี่ยนายณัฐพงศ์ก็มาส่งของตามปกตินะครับโดยไม่รู้ว่าตำรวจเขารออยู่แล้วก็มีการแสดงตัวและสามารถจับกุมได้พร้อมกับนายพีรพงศ์จิวอติวันอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็จอดรออยู่ด้านนอก จากการตรวจสอบพบยากัญชานะครับรวม เจ็ดสิบเจ็ด กล่องรวมน้ำหนัก เก้าจุดสาม กิโลกรัม และพอขยายผลก็ทราบว่าสองคนนี้ซุกซ่อนกัญชาที่บ้านหลังหนึ่งย่านภาษีเจริญครับตำรวจก็เลยตามรอยไป ไปที่บ้านหลังนี้เจอกัญชาถึง หกสิบเจ็ด กิโลกรัมแล้วน้ำมันกัญชาอีก หนึ่งร้อยสิบสอง ขวดแล้วยังมีเครื่องชั่งน้ำหนักเครื่องซีลสูญญากาศของกลางเพียบนะครับตำรวจก็ยึดไว้ทั้งหมด ยังพบด้วยว่าทั้งคู่ขายกัญชากันจนรวยคุณผู้ชมมีเงินหมุนเวียน สามสิบ ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวแต่สุดท้ายไม่รอดนะครับตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันมีกัญชาไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายและข้อหาร่วมกันครอบครองเพื่อจำหน่ายนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีและขยายผลกันต่อไปครับ